ฮัลโหล good morning เพื่อนๆ วันนี้หมอนึกพามาดูนะคะ สมุนไพรแทนแทนมันคืออะไร เพื่อนๆดูเลย เอิมหญ้าคานะคะ ใบมีประโยชน์มหาศาลนะ ต้น วันนี้เอาไปแก้คือผู้ป่วยที่เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าทำไมมะหนึ่งใช้จนหมด สองต้องมาลดน้ำให้เกิดใหม่ เพราะว่าหญ้าคามันใช้ยากเพื่อนๆมันต้องขุดนะเออใช้ตัวอื่นก็ได้ สมุนไพรมีเยอะแยะให้เราเลือกใช้นะคะ แต่วันนี้นำเหนอเรื่องเออหญ้าคานะคะ แก้อัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ หมอนรองกระดูกขาลีบนะคะ ขาเดฟ ขาลีบ ขาลีบไปก่อนขา ขาลีบไปก่อนแขนนะเออกล้ามเนื้ออ่อนแรงลีบนะคะ แล้วก็ เออปวดบั้นเอวนะ ปวดร้าวลงขานะหญ้าคาเป็นตัวหนึ่งซึ่งไม่ได้ทั้งหมดนะคะ หมอนึกใช้เยอะในการเข้ายานี่เป็นสิบกว่าตัวนะ มีการทดลองใช้จริงนะคะ วิจัยใช้แล้วก็ติดตาม ถามสืบผลที่เราได้ทำการวิจัยในแต่ละครั้งนะคะ ถือว่า อืม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ได้คุยแต่ว่าสามารถเอาไปใช้รักษาผู้ป่วย แล้วก็ช่วยเหลือหลังจากการนวดนะคะ ได้จริงนะคะ เออเราใส่ใจนะคะ และดูแลผู้ป่วยเหมือนกับพี่น้องของเราเหมือนกันนะคะ แล้วยังไงนะคะ ใครสนใจเรื่องสมุนไพรหรืออะไรต่างๆนะคะ ปรึกษานะคะ ติดต่อมาที่ช่องทาง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม สี่ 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 สอง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก แปด นะคะ หมอนึกรับนวดทุกวันนะ ไม่มีวันหยุดนะคะ โทรเข้ามานะคะ เรายินดีช่วยคุณนะ เอ่อ ทุกอาการนะคะ แล้วยังไงเจอนะคะ สวัสดีค่ะ หมอนึกนวดแผนไทยค่ะ บ๊ายบาย